ไหนอะ
5 4 3 action
สวัสดีค่ะ โจโจ้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไรอ่ะ Oishi Express สาขา เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตพลาซ่าค่ะ สนุกสนานค่ะ ตอนนี้อิ่มอร่อยกันมาก กดถ่ายแล้วใช่ไหม ถ้าไม่กดหานะ
ต่อ
ก็ ตอนนี้ก็เริ่มอิ่มกันแล้วดูจากปริมาณอาหารนะคะ เยอะแยะมากที่สั่งมาแล้วรู้สึกว่าจะยังได้ไม่ครบด้วย
ยังได้ไม่ครบ
และเรายังไม่รู้ว่าเวลาที่เราต้องเลิกกินนั่นคือกี่โมง กันแน่หลังจากนั่งกินมานานแล้วเหมือนกันใส่เงินไปแล้วบัตรเครดิตคุณพี่ก็ยังไม่ได้คืน
เออจริง
เอาไปช็อปหมดแล้วมั้ง อร่อยมากค่ะ
แนะนำรายการอาหารสักหน่อยไหมครับ
อ๋อ น้ำพันก็ <laughs> ค่ะน้ำพานเราก็จะมีเป็นตัวนี้ไก่ทอดเกลือ พร้อมกับ สักอย่างทอด แล้วก็มี
อะไรครับสักอย่างนี่คืออะไรครับ
คนสั่ง เฮียมากใบมะกรูดไม่ทราบเหมือนใบมะกรูดพี่มากบอกว่าใบมะกรูดเหรอ สักอย่างอาจจะเป็นต้นหอมแล้วก็มีไก่เกาหลีไก่ย่างเกาหลี มีเห็ดเข็มทองผัดเนย ตีนไก่ อะไรเอ่ยอันนี้ปลาหิมะย่างเกลือ นี่ก็เป็นชุดสเต็ก จะมีประมาณนี้ ค่ะ
ต่อ
หมด
ทั้งหมดนี้เราสามารถกินได้แต่
แต่อะไร
pay you what you left.
All you can eat but pay what you live นะคะ left นะคะ กินให้หมดแต่มึงเหลือมึงสั่ง
เก็ตต่อ
ไม่ต่อไม่มีอะไรต่อแล้ว อิ่มแล้ว
ต่อ
ฮะ
ต่อ
ต่ออะไรอ่ะ
จัดรายการต่อ
จัดรายการต่อแล้วก็คุกกับเพลง <laughs> ไม่ใช่
มุกนี้
สัมภาษณ์คนอื่นสัมภาษณ์คนอื่นดีกว่าอิ่มแล้ว
ไม่ทราบอาหารมื้อนี้เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากได้กินฟรี
อิ่มจังตังอยู่ครบ
เรากินฟรีกันหมดโต๊ะเลยนะเนี่ย
คนถ่ายเลี้ยง
และต่อไปพบกับการแสดงชุดพิเศษครับ